ต่างๆนั้นเกิดด้วยอารมณ์หรือเปล่าบางครั้งบางคราเราเป็นผู้ไม่ปล่อยวางยึดมั่นในสภาวะธรรมต่างๆเราจะต้องปล่อยวางให้ได้เราจะต้องเป็นผู้ไม่หลงไหลไม่เกินคนเข้าข้างตัวเองไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ความสงบทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ไม่ได้เป็นสมบัติของเราวางใจให้เป็นกลางปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะต้องจำไว้คือเมื่อเราปรารถนาจะบรรลุธรรมจะมีศัตรูจะมีคนที่กลั่นแกล้งจะมีคนที่ขัดขวางไม่ให้เราเข้า ถึงธรรมอันสูงสุดเพราะจะเป็นการเหมือนกับเพื่อนร้ายเพื่อนเลวที่บอกว่าบัดนี้เธอได้เป็นผู้ชนะแล้วบัดนี้เธอได้เป็นผู้สำเร็จแล้วบัดนี้เธอได้พ้นทุกข์แล้วบัดนี้เธอได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมที่ไม่มีใครเข้าได้แล้วเธอเป็นผู้วิเศษแล้วเราก็จึงชะล่าใจเราก็จึงเป็นผู้อิ่มใจพอใจและก็จึงเป็นผู้ยุติไม่มีการขวนขวายไม่มีการค้นคว้าและไม่มีการพัฒนาต่อไปนั่นก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ ได้สาธยายว่าบรรดาผู้ประพฤติปฏิบัติแม้ภิกษุสงฆ์องค์เจ้าแม้จะอยู่ในป่าแม้จะอยู่ในถ้ำเพียงลำพังมีความอกอาจมีความกล้าหาญมีความเก่งกล้ามีความมั่นใจในตัวเองว่าบัดนี้ชีวิตเราก็ไม่ควรตายเราเป็นผู้เอาเป็นเอาตายเราเป็นผู้ปฏิบัติแท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นอารมณ์เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้อยู่กับธรรมชาติไม่ได้อยู่กับวิธีการแห่งการพิจารณาธรรมเป็นเรื่องของความกล้าหาญเหมือนกับ ผู้คนในยามที่มีสถานการณ์บีบคั้นก็จึงเกิดความกล้าหาญไม่กลัวตายไม่กล้าที่ ไม่เป็นผู้ที่หวาดกลัวไม่มีความ เดือดร้อนวิตกกังวลสิ่งใดเป็นผู้มีความกล้าอันเด็ดขาดนั่นก็แปลว่าบรรดาสถานการณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นปัญหาที่ว่าจะไม่รักษาความเป็นธรรมรวมกระทั่งถึงความมั่นคงในจิตใจได้ตลอดเวลาวิปัสสนุกิเลสนั้นเป็นอันตรายในทุกข้อแต่ถ้าจะถามว่าสิ่งใดที่จะเป็นอันตรายมากที่สุดก็คือการที่เราทั้งหลายทั้งปวงหลงผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ใดๆการถ้าจะเปรียบเทียบแล้วข้อที่ถูกมองว่าน่ากลัวน่าอันตรายที่สุดก็คือเรื่องของความพอใจในเรื่องของ สถานะสภาวะทั้ง9ข้อที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแสงเป็นญาณเป็นปิติเป็นปัสสัทธิเป็นความสุขเป็นศรัทธาเป็นความเพียรเป็นสติเป็นอุเบกขาเขาย่อลงมาแล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องเข้ามาถึงสถานะแห่งความวิเศษที่เรียกว่าต้องระมัดระวังแสงที่เกิดขึ้นในจิตใจนั่นจะเป็นแสงที่ทำให้เราหลงติดในแสงสว่างทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแสงแห่งธรรมรวมกระทั่งถึงข้อที่อันตรายไม่ต่ำกว่าและไม่น้อยเลยก็คือเรื่องเข้าใจถึงสภาวะญาณญาณเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นอย่างแจ่มชัดเป็นความหลงติดในความรู้นี้ทำให้เราคิดว่าเรานั้นเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงคิดว่าเป็นผู้ที่วิเศษเป็นผู้ที่ สามารถที่จะเข้าถึงธรรมและสามารถที่จะสาธยายธรรมสามารถที่จะตอบปัญหาคนได้มีปฏิภาณไหวพริบเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งขนาดความรู้ความเข้าใจก็ยังหลอกบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประพฤติปฏิบัติผู้ที่เข้าใจตัวเองว่า เรานั้นเป็นผู้ได้เกิดความวิเศษเกิดขึ้นจึงทำให้เกิดเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นความรู้สึกแห่งความว่าตนเองนั้นเป็นผู้วิเศษมีความสำคัญว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่เหนือกว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายเป็นอุปสรรคในการบรรลุธรรมแต่ก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจเพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นปฏิบัติแล้วได้เป็นผู้สูงสุดแล้วเพราะวิปัสสนูกิเลสนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นยุติในการประพฤติปฏิบัติยุติในการค้นหาความเป็นจริงไม่เข้าถึงปัญญาญาณแท้ที่จริงแล้วหลายคนก็อาจจะมีความรู้อันเกิดจากความจำเกิดจากที่ได้ฟังมาเกิดจากที่ได้อ่านมากับสิ่งต่างๆที่ได้คิดมาก็ถือเป็นความรู้ที่เข้าใจในสภาวะธรรมแต่ความรู้นี้ไม่สามารถตัดกิเลสได้เป็นความรู้ที่เหมือนกับเราเมื่อได้ไปอยู่ในบรรยากาศใดๆก็มีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่ มุ่งมั่นเป็นผู้ปล่อยผู้วางได้แต่เมื่อห่างสถานการณ์สิ่งแวดล้อมก็จึงกลับกลายเป็นคนต้องหวนกลับไปที่จะถูกใต้อำนาจกิเลสอีกเหมือนกับคนที่ปฏิบัติขณะที่ปฏิบัติอยู่เป็นเวลายาวนานก็ถือเป็นคนที่มีจิตใจอันเข้มแข็งไม่โกรธใครไม่โลภไม่หลงไม่เป็นผู้หลงละเมอเพ้อพกทั้งหลายทั้งปวงแต่เมื่อได้ห่างวัดห่างวาห่างการปฏิบัติไปจากวันเวลาที่เคยเข้มแข็งก็เลยจะเริ่มอ่อนแอจะเริ่มอ่อนไหวในที่สุดก็จึงเปลี่ยนไปกลายเป็นคนวิตกเป็นคนกังวลกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเป็นคนหวาดกลัวบางครั้งก็เพิ่มเป็นความโกรธเป็นความโลภเป็นความหลงวิปัสสนา ญาณที่เคยประพฤติปฏิบัตินั้นได้จางหายไปก็เป็นเพราะว่าเราใช้วิธีการที่นำความรู้จากการอ่านจากการฟังจากการคิดนั้นคิดว่าเราบรรลุธรรมแล้วเข้าใจธรรมแล้วความรู้นั่นเป็นเกิดจากสัญญาเกิดจากความคิดในที่สุดเกิดจาก ความไม่มั่นคงก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ปัญญาที่จะเกิดสูงสุดนั้นจะต้องเกิดจากการภาวนาการภาวนานั้นก็คือการทำให้จิตทั้งหลายทุกดวงที่เกิดขึ้นในตามใน ชีวิตของมนุษย์นั้นได้ถูกฟอกบรรดาผู้คนนั้นจะไม่เข้าใจคิดว่าแค่อ่านแล้วคิดจำแล้วเอามาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วสามารถสาธยายได้สามารถที่อธิบายได้เป็นผู้เป่าประกาศได้แท้ที่จริงแล้วกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็ยังถูกกบดานอยู่ไม่ไปไหนแต่ถ้าผู้ใดก็ตามใช้วิธีในการปฏิบัติที่เรียกว่าฟอกให้จิตนั้นเกิดเป็นมรรคจิตเป็นมรรค เป็นผลจิตนั้นที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรเกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นภาวนามยปัญญาจิตนั้นจะถูกแปลงสถานะด้วยอัตโนมัติจะไม่มีวันที่จะหวนกลับไปได้นี่ก็คือสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ยังทำความเข้าใจผิดเหมือนนักอ่านนักวิเคราะห์เหมือนนักจำทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้นำมาข้อความจากข้อ ในพระไตรปิฎกนำข้อความจากที่ได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์มาคิดมาไตร่ตรองก็สามารถทำความเข้าใจได้ความเข้าใจในทางโลกกับความเข้าใจในทางธรรมก็เป็นสิ่งที่ไม่ต่างกันแต่ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะความเข้าใจนั้นก็ยังหวนกลับไปทำได้อีกในความผิดเหมือนกับคนที่เรียนมาชั้นสูงไม่ว่าจะเรียนภาษาใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าถึง ปริยัติที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รู้แจ้งในพระไตรปิฎกแต่ก็ยังลาสิกขาไปมีครอบครัวนั่นก็แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของพระธรรมคำสั่งสอนแต่ว่าไม่สามารถทำได้เพราะถ้าทำได้ก็ต้องรู้แก่นของพระพุทธศาสนาว่าแท้ที่จริงแล้วการเวียนว่ายตายเกิดคือสิ่งที่ ต้องปฏิเสธสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นเราจะต้องยุติหนทางที่จะไปสู่การพ้นหนทางจะไปเกิดการเกิดแก่เจ็บตายอีกดังนั้นใครก็ตามที่เรียกว่าเป็นผู้รู้เป็นผู้เข้าใจในพระธรรมแล้วต้องเป็นผู้ที่สามารถที่จะตั้งจิตตั้งใจตั้งตัวให้ในทิศทางเดียวกับพระพุทธเจ้าให้ได้ต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความ ยึดมั่นถือมั่นในตนเองเราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเป็นผู้ดูลักษณะของผู้ที่มี ลักษณะของถูกวิปัสสนูกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเข้าครอบงำเรานั้นจะต้องสำรวจตัวเองเกิดจากการปรุงแต่งญาณชนิดนี้เกิดจากการที่เราทั้งหลายทั้งปวงมีความมุ่งมั่นมีความปรารถนาอยากจะบรรลุธรรมถึงจะปฏิบัติมาเป็น10 ปีเป็น20 ปีเป็น50 ปีเป็น100 ปีเหมือนกับฤาษีก็ปฏิบัติกันมาทั้งชีวิตเขาก็ยังไม่สามารถที่จะนำ ปัญญาอันสูงสุดเกิดขึ้นได้เพราะไม่ได้พิจารณาธรรมในเรื่องของธรรมชาติไม่แบบจะเป็นพระภิกษุองค์เจ้าอยู่ในป่าอยู่ในเขาพระป่าพระบ้านพระเมืองทั้งหลายทั้งปวงถ้าเป็นผู้ที่ไม่ได้ใช้การพิจารณาด้วยธรรมชาติแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่เป็นกลางเมื่อไม่เป็นกลางจิตก็จะปรุงแต่งทำให้เกิดเป็นวิปัสสนูกิเลสได้อย่าได้เอาเรื่องของการประพฤติปฏิบัติที่อุกฤษนั้นมาเป็นข้ออ้างอย่าได้เอาระยะเวลาที่ปฏิบัติมายาวนานเป็นข้ออ้างอย่าได้เอาสำนักอย่าได้เอาครูบาอาจารย์มาเป็นข้ออ้างว่าเราอยู่สำนักนี้อยู่ ลัทธินี้อยู่กับอาจารย์ที่เด่นดังอย่างนั้นอย่างนี้เราปฏิบัติมาเรียกว่ายากลำบากอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเวลายาวนานอย่างนั้นอย่างนี้เราจะต้องเป็นผู้บรรลุธรรมนั่นก็เกิดจากการคิดปรุงแต่งเข้าข้างตัวเองจะทำให้เกิดความฝังแน่นในจิตใจไม่มีใครถอดถอนออกได้ไม่มีใครที่จะมาลื้อได้เพราะเราจะเอาข้อมูลต่างๆนั้นเหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเธอปฏิบัติธรรมอุกิจเช่นฉันหรือเปล่าฉันไปนั่งหน้าภูเขาที่ว่าขาดสติแล้วต้องตกไปตายเลยแสดงว่าฉันเป็นคนเก่งฉันเป็นคนที่กล้าหาญฉันไม่หลับไม่นอนรวมทั้งถึงฉันเป็นคนที่ ยอมเสียสละชีวิตได้นั่นก็เป็นอารมณ์ไม่ได้เกิดจากปัญญาไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริงเราทั้งหลายทำอะไรก็